สวัสดีค่ะ อาจารย์ฟ้า Cute Arts นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง BB Glow ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเคยได้ยินนะคะ BB Glow นะคะ ตอนนี้ฮิตกันมากนะคะ BB Glow ก็คือการเขาเรียกกันว่าเป็นการฝังสีรองพื้นบนหน้านะคะ ซึ่งการฝังสีนี้ไม่เหมือนการสักนะคะ เพราะว่า BB Glow เนี่ยเราจะฝังแค่ตื้นๆค่ะ แล้วก็อยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสี่ เดือนในช่วงเวลาประมาณนี้นะคะ BB Glow เนี่ยจะเหมือนการทำทรีทเมนต์หน้าค่ะ ที่ช่วงไหนเราทำมันก็ดีนะคะ ไม่ใช่การสักนะคะ ไม่ใช่การสักสีรองพื้นให้หน้าเนียนนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สามารถแบบสักแล้วเนี่ยปกปิดได้เหมือนรองพื้นไม่ขนาดนั้นนะคะ อันนี้คลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเรามาพูดความจริงกันทั้งนั้นนะ เราไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยทำแล้วเนี่ยหน้ามันจะแบบเนียนเหมือนทารองพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้นนะคะทำแล้วเนี่ยสีผิวเราอะค่ะอาสีสีผิวหน้านะคะ มันก็จะเนียนขึ้นในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ในขั้นตอนการทำเนาะก็จะมีการบำรุงนู่นนี่นั่น ซึ่งวันนี้นะคะคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้นะคะ หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่า เอ๊ะทำไม ราคาถึงแต่ละร้านเนี่ยถึงแตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ด้วยนะคะ ส่วนของเรานะคะของ Cute Art เรานะคะ จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าของก๊อปเยอะด้วยนะคะ สาวๆต้องระวังให้ดีนะคะ วิธีดูของแท้ของก๊อปนะคะ ของแท้ต้นตำรับเนี่ยจะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ สาวๆสเตวี่อันนี้กล้องมันกลับด้านนิดนึง เพราะว่าเราใช้กล้องหน้าถ่ายวิดีโอเนาะสเตวี่เนี่ยเป็นรูปแบบรูปอะไรนะ เหมือนเหมือนพยาบาลอะเนาะอ่ะสเตวี่นะคะสเตวี่เนี่ยเป็นแบรนด์เกาหลีแท้นะคะ แล้วจะบอกว่าของก๊อปนะ โหดมากคือเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นชื่ออื่น กล่องอะไรเหมือนกันทุกอย่างนะคะ อ่ะมาดูในกล่องนะคะ ในกล่องเนี่ยของก๊อปก็ทำมาเหมือนกัน แต่อันนี้ของเราของแท้นะ อ่ะ ที่เห็นตรงนี้อันนี้ยังไม่ใช่ บี บี นะคะ รู้ไหมว่าเวลาที่เราจะลง บี บี หน้าเนี่ย มันไม่ใช่แค่การลงสีที่หน้าแล้วก็จบเท่านั้นไม่ใช่นะคะ ในการทำ BB Glow เนี่ยเป็นการบำรุงที่แบบ ลึกล้ำมาก ชอบมาก ส่วนตัวชอบมาก ขนาดแค่เอาแค่ว่าเรายังไม่ได้ลงตัวสี บี บี นะ เราลงแค่ตัวตัวเนี้ยเขาเรียกว่า เอ็ม พี ยู อา นะคะ มันจะเป็นเรียกง่ายๆก็คือเหมือนแบบพวกเซรั่มบำรุงผิวหน้านะคะ ตัว เอ็ม พี ยู อา เนี้ยนะคะ ก็จะมีหลายสูตรที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวจะมีสูตรอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะสูตรแรกนะคะ
ค่ะสำหรับ
อันนี้จะเป็นแซลมอน ดี เอ็น เอ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบช่วยฟื้นฟูเร่งด่วนนะคะสำหรับผิวที่แบบว่าริ้วรอยนะคะ
อ่าริ้ว
พวกยกกระชับต่างๆนะคะ จะเป็นอ่าแซลมอน ดี เอ็น เอ เนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบ whitening หน้าขาวใสนะคะ เพปไทด์นี้สำหรับฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ ตัวนี้ เอ ซี Stem Cell นะคะ เอ ซี นี้จะเป็นอ่า ผิวแพ้ง่าย พวกรอยสิวต่างๆนะคะ แล้วก็ Aqua นี้สำหรับผิวที่แบบผิวแห้งกร้าน ผิวที่ขาดน้ำนะคะ ก็มาเติมเติมน้ำให้ผิวกันนะคะ ด้วยสูตร Aqua นะคะ อันเนี้ยต้อง เราต้องเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวลูกค้าแต่ละคนเนาะ เราทางเราจะเลือกให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมต้องดูด้วยว่ามันเป็นของดีของแท้นะคะ มันจะดีต่อผิวเรา ถ้าเกิดเราใช้ของปลอม เรา เรา เราลองคิดดูอะค่ะ ถ้าเกิดเราไม่ อ่า ใช้ของไม่ดีกับผิวเราอะ เรา เรารู้สึกยังไง มันไม่โอเคนะ เนาะ อ่ะ อันนี้ต่อมาเมื่อเราลงตัว เอ็ม พัว แล้วนะคะ เราก็จะมาลงตัว บี บี ทีนี้ บี บี เนี่ยค่ะ อ่า หลายคนถามว่าทำแล้วน่าจะลอยไหม มันไม่ลอยนะ เพราะว่าของเราอ่ะมันมีหลายสูตร
เนี่ยค่ะ
อันนี้ของเรา มัน มันจะมี อ่า เฉด มันจะมีเฉดสีนะ ของเราอ่ะมีเฉดเยอะมากเนาะ มีเฉดเยอะมาก คือเรามี เรามีทุกเฉดนะคะ แต่อันนี้คือที่ ที่ ที่ร้านเราใช้บ่อย เราก็จะสั่งแบบ เฉพาะเฉดมาเป็นพิเศษเนาะ อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะคะ แล้วก็มีสำหรับผิว อ่า ผิวคล้ำกว่านี้ก็มีนะคะ ผิวออกชมพูกว่านี้ อ่า อันนี้ใช้ไปแล้วนะ อันนี้ อันนี้เปิดกล่องที่ใช้จริงนะคะ ผิวเข้มก็มีนะคะ อ่า ทีนี้เนี่ยต้องระวังด้วย เพราะว่าตัว บี บี เนี่ยก็ของก๊อปเยอะนะ อ่า บางครั้งเนี่ยมันจะมาถ้าถ้ามันเป็นสูตรรวมอ่ะสูตรมันจะมาเป็นกล่องนี้ค่ะ
สูตรรวมอ่ะรวมมันจะ
เนี่ย มีขายกันเต็มเลยนะ
หน้ากล่องเหมือนกันเลย
แล้วคือแบบเอา เออ ทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่ว่าแบบเนี่ยตรงเนี้ยต่างกัน แล้วเหมือนกันทุกอย่าง ข้างในเปิดออกมาเหมือนกันทุกอย่าง ทำขวดทำอะไรเหมือนกันทุกอย่าง ตรงนี้ต่างกันเนาะ น่ากลัวมากๆนะคะ แบบ อย่างว่า บี บี กล่อง ห้าพัน อะ แต่ ไอตัวของก๊อปอะกล่อง ห้าร้อย อย่างเงี้ย อ่ะ เราคิดดูราคาห่างกันสิบเท่าเลยนะ อ่ะ ทีนี้ในส่วนผสมของ บี บี นะคะ บี บี เนี่ยไม่ใช่สี ไม่ใช่สีเฉยๆนะ อ่ะ ในส่วนผสมของ บี บี อะค่ะ มันก็จะมีพวก อ่า สารต่างๆนะคะ ที่บำรุงผิว มีวิตามินผิว มีอาหารผิวนะคะ มีส่วนผสมของกันแดด มีสารที่ช่วยให้หน้าไม่มันนะคะ อ่ะ มันจะเป็น อ่า มันจะเป็นแบบอาหารผิวทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การแบบเอาสีมาลง ลงผิวหน้าแล้วก็เสร็จแบบนี้ไม่ใช่นะคะ การทำ BB Glow นะคะ คือการบำรุงผิว แล้วนอกจากนี้นะคะ ในระหว่างที่ทำเนี่ย คือเราจะใช้เป็นหัวเข็มแบบนาโน แต่จะบอกเลยว่าคำว่าเข็มที่ว่าเนี่ย มันไม่ใช่เข็มที่เจ็บนะ อ่ะ มันเป็นเข็มที่แบบทำมาสำหรับผลักวิตามินตัวนี้เข้าหน้าโดยเฉพาะนะคะ เวลาที่ผิวเราอะค่ะ โดน อ่า โดนสัมผัสกับเข็มเนี่ย มันไม่มีความเจ็บนะ อ่า อาจจะมีแบบช่วงแรกๆ อาจจะมีแบบ สะดุ้งนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าแบบทำไปแล้วก็เพลินๆไม่เจ็บเลยจริงๆค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ตัวเข็มพวกนี้มันยังเป็นตัวช่วยกระตุ้นให้ผิวหน้าเราอะค่ะ อ่า คือในร่างกายของเราเนี่ยมันมีคอลลาเจนอยู่ในร่างกายใช่ไหม ตัวเวลาที่เข็มมันโดนผิวหน้าค่ะ มันจะกระตุ้นให้คอลลาเจนในร่างกายเราเนี่ยพุ่งมาบริเวณที่หน้าเรานะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ทำให้ริ้วรอยตื้นขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้พวกรูขุมขนต่างๆนะคะกว้างนะคะ
ที่มันที่มัน
ให้กระชับแล้วก็ตื้นขึ้นนะคะ โอเค ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับการทำ BB Glow นะคะ ฮิตกันมากนะคะ แต่ก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ให้ดีนะคะ เลือกอ่า ร้านที่ให้บริการให้ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ